เป็นข่าวใหญ่ได้เลยนะครับโอ้โหมีรายงานล่าสุดโหมหนักว่างูใหญ่อินเตอร์มิลานครับส่อแววใกล้จะล้มละลายนะครับมาตามสถานการณ์กันหน่อย ล่าสุดมีรายงานจากสื่ออิตาลีครับบอกว่าสถานการณ์ทางการเงินของอินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่แห่งเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีตอนนี้ย่ำแย่ขั้นสุดนะครับโดยพวกเขาใกล้จะเข้าสู่ภาวะล้มละลายแม้ผลงานของอินเตอร์มิลานในสนามจะยังคงโดดเด่นโดยนำเป็นจ่าฝูงของลีกอิตาลีครับพร้อมผ่านเข้าเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จก็ตาม แต่ข่าวการล้มละลายของอินเตอร์มิลานเริ่มปรากฏบนหน้าสื่อในช่วงที่ผ่านมาหลังพวกเขาต้องจ่ายเงินชดเชยรายปีให้กับสมาชิกบอร์ดบริหาร 10 รายนะครับทางด้านของอเล็กซานโดร อันโตเนโล CEO สโมสรรวมไปถึงจูเซเป้ มารอตตา CEO ฝ่ายกีฬาของสโมสรนั้นได้เงินชดเชยที่น้อยลงเมื่อเทียบปีงบประมาณก่อนหน้านี้นะครับ ขณะที่รายงานล่าสุดบอกว่าซูนิงกรุ๊ปบริษัทแม่ของสโมสรจากจีนแผ่นดินใหญ่กำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักและด้วยเหตุผลนี้ทำให้นักเตะและแข้งดังๆต้องอำลาทีมไปก่อนหน้านี้เจ้าของคนปัจจุบันของสโมสรคือสตีเฟนนะครับจากบุตรชายของประธานซูนิงกรุ๊ปบริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ของจีนเป็นเจ้าของหุ้นสโมสรกว่า 70% ขณะที่เศรษฐกิจจีนก็กำลังถดถอยสถานการณ์ทางการเงินของซูนิงกรุ๊ปเองก็ไม่ต่างกันพวกเขาเลยตัดสินใจประกาศขายกิจการสโมสรแต่ไม่มีผู้ซื้อเข้ามาให้ความสนใจโดยเหตุผลหลักๆคือมาจากผลกำไรของเซเรียอาอิตาลีที่ดูห่างชั้นเมื่อนำไปเทียบกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับ รายงานบอกว่าอินเตอร์มิลานรอดมาได้ในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากการขาย2นักเตะดังอย่างมาเซโล โบรโซวิชให้กับอัลนาเซอร์แล้วก็อันเดรโอนาน่าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หนี้สะสมปัจจุบันของอินเตอร์มิลานนั้นมากถึง898ล้านเหรียญสหรัฐแม้จำนวนจะลดลงมาจากปีที่แล้วอยู่ที่980ล้านเหรียญสหรัฐก็ตามนะครับโอ้ถือว่าใกล้เข้าสู่ภาวะล้มละลายสำหรับอินเตอร์มิลานครับยักษ์ใหญ่แห่งเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็ต้องมาตามสถานการณ์ว่าหลังจากนี้เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ประกาศขายไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีผู้ที่ให้ความสนใจอยากจะเข้ามาซื้อเข้ามาเทคโอเวอร์ ก็ต้องมาตามนะครับว่าจะเป็นยังไงทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของอินเตอร์มิลานก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม